ชับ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 โอ้โหเลี้ยงได้ไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้นโอ้โหเก่งโอ้ยสวัสดีครับพบกันต่ออีกแล้วในการ Time Machine Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาการทางอารมณ์และความคิดให้กับเด็กๆโดยผ่านทางการ์ตูนที่เราคัดสรรเนื้อหามาแล้วเป็นอย่างดี โอ้ชัยโยชัยโยชัยโย ในที่สุดทีมโมโมยามะพีเดเตอร์ก็ได้เป็นแชมป์ประจำเขตแล้วครับโอ้ยแต่ว่าทัวร์นาเมนต์ต่อไปต้องแข่งระดับจังหวัดนะครับ งานนี้หินแน่ๆครับโอ้กรำศึกมาหลายนัดโค้ชฮานาชิมะก็เลยบอกว่าเอาทุกคน ไปพักผ่อนนะ กินอิ่มนอนหลับเข้าใจไหมแต่ว่าพวกโชว์และเพื่อนๆบอกว่าไม่เอาไม่เอาผมไม่อยากพักผมไม่อยากพักเอ๊ะทำไมล่ะครับน่าสงสัยครับไปชมกันดีกว่าครับ
ฮะฮะฮะ พวกเรามาถึงรอบสุดท้ายของการแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับเขต เรกาจัง
เธอน่ะทั้งที่บอกให้ระวังแล้วแท้ๆชักจะมากไปแล้วนะ
ขอโทษนะครับที่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ ยออิ แต่ว่าเป็นเพราะผมทำให้เรกาจังบาดเจ็บระหว่างการแข่ง พวกเราจึงเหลือผู้เล่นแค่10 คน ฮะโอโซคุง
ยังหรอกนะ นายยังไม่ตื่น
ฮะ โอ้ยผมเริ่มทำอะไรไม่ถูกแต่พวกฟุรุยะคุงก็ช่วยดึงผมกลับขึ้นมา และตามที่โค้ชฮานาชิมะพูดเอาไว้ เราจะต้องใช้จุดแข็งของตัวเอง
ไงเฮ้ย
สุดท้าย พวกเราก็ชนะการแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับเขต
ただ憧れて励む眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。叫んだって時は流れてくなら戦って自分を探すこの地で重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光り握り走ってく。いつかそんな自分を誇れる日は来る必ず。
เอาล่ะ ทำได้ สดชื่น
<laughs> ยังตะกราบไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยนะ
ใช่แล้วล่ะ น้ำผลไม้แห่งชัยชนะนี่แหละยอดเยี่ยม
อร่อยมากมากเลย
เรกะจัง เรื่องขาขอโทษด้วยนะ
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เนอะหมาม่า
ใช่จ้ะโอตะคุง ฉันพูดอะไรไม่ดีระหว่างแข่งกับเธอไป ฉันต้องขอโทษด้วยจริง
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องขอโทษก็ได้ครับ
ๆ ไม่หรอก ฉันยังไปขัดจังหวะปาร์ตี้เมื่อครั้งที่แล้วด้วย ต้องชดเชยให้สักหน่อยแล้วนะ อร่อยมากเลย อร่อยสุดๆไปเลยอะ
นี่มันเนื้อวัว A5 ของที่ดีที่สุดของที่สุดเลยนี่นา
ดีจริงๆ
ก็ไม่เลวเลยนะ
ฉันจ้างพวกเขามาจากโรงแรม5 ดาวเลยล่ะ
ทุกคนทานกันให้เต็มที่เลยนะ อร่อยจัง อะไรในปากด้วยล่ะ
จริงด้วย ปลาก็สดมากๆเลยนะ
พ่อครัว ขอโอโทโร่10 ชิ้น
อุเอมัตสึคุงดื่มน้ำผลไม้สิ เอ้าอุคิจิมะคุงและอุชิมุระคุงด้วยนะ
โชคุงก็ทานด้วยสิ
ผมทำได้ไม่ดีตอนแข่งไปนะต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้ไปแข่งระดับจังหวัดได้นะ อย่างน้อยให้ผมได้ทำอะไรให้บ้างเถอะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะโชคุงก็พยายามเต็มที่แล้วนะ
ใช่ใช่ไม่ต้องคิดมากหรอก พักหน่อยเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก
นั่นสินะ การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ
อ๋อ
ยังเหลืออีก2 สัปดาห์ก่อนไปแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับจังหวัด พักผ่อนร่างกายให้เต็มที่ นับแต่พรุ่งนี้ไปเดี๋ยวจะพักการซ้อม3 วัน
โอ้ทั้งที่อยากเล่นฟุตบอลให้ดีกว่านี้แท้ๆคงต้องซ้อมด้วยตัวเองซะแล้วสิ
ก็นั่นสินะ อย่างโชคุงอ่ะคงต้องซ้อมมากกว่าคนอื่นสัก20 เท่า ถึงจะไล่ตามพวกเราทันเลยว่ามิล่ะ
เดี๋ยวสิเอริกาจังพูดแรงเกินไปแล้วนะ
นั่นสิเนอะ
เอาเถอะโค้ชฮานาชิมะเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับ ถ้าฝืนร่างกายมากเกินไปอาจจะบาดเจ็บได้ก็ได้นะครับ
โคตาก็พักซะบ้างนะ
ไม่เอาอะ
เออเรกะจังกับฉันจะซ้อมด้วยกัน แล้วสามอุจะเอายังไงหรอ
คือว่าพวกเราน่ะ พวกนายต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบกับเรียนพิเศษสินะ การเรียนอย่างหนักในช่วง3 วันก็เข้าท่าดีไม่ใช่เหรอ
อยู่ในสามอุมาจากยูโทเซนักเรียนเกียรตินิยมสินะ
ใช่ที่ไหนกันเล่ายูโทเซมันขึ้นต้นด้วยตัว Y ไม่ใช่ตัว U
ฉันรู้ดีหรอกนะก็แค่ล้อเล่นนิดหน่อยเอง
น่านะ
ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้พวกเราจะไปเรียนพิเศษ ขอตัวก่อนนะ คงไม่มีเวลามาซ้อมกันเองหรอกนะ
เออไว้เจอกันนะ
อืม
ไม่คิดจะซ้อมอย่างนั้นหรอ
โอ้ ฮึบ เฮ้ยโย
เฮ้ย ส่งได้สวยเลย
เล่นด้วยเซ่
อ้าว โอ้
ฮึบ
ฮึบ เฮ้ย
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
โยเฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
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 ฮ่าฮ่าอืมอ่ะ
ทำไมถึงมาแอบซ้อมอยู่คนเดียวเล่า
อุเอมัสึก็เหมือนกันนั่นแหละ
โกหกไปคำโตเลยนะนั่นน่ะ
เอาเถอะรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าพวกนายสองคนต้องมา เวลาที่จะได้เล่นฟุตบอลของพวกเรา มันใกล้จะหมดแล้วล่ะนะ
อืม
เมื่อคืน ฉันก็คิดตลอดเลยนะ ว่าในการแข่งระดับจังหวัด คู่แข่งของพวกเราต้องแข็งแกร่งกว่านี้ พวกสามแฝดก็คงโดนประกบหนักกว่านี้
ถ้าแบบนั้นน่ะ พวกฟุริยะคุงอ่ะก็คงบุกได้ยากขึ้นสินะ
อ๋อ ถ้าพวกเราสามคนสามารถเข้าไปแทนที่พวกนั้น แล้วก็บุกในแบบของตัวเองได้แล้วก็
พวกเราก็อาจจะชนะเลิศระดับจังหวัดได้ด้วย
เพราะงั้นในช่วง3วันนี้ก็ต้องเรียนรู้สามใหญ่แบบเดียวกับสามแฝดให้ได้ ลองคิดถึงท่าไม้ตายในแบบของพวกเราดู
ความคิดไม่เลวเลย
ฝึกพิเศษเพื่อท่าไม้ตายอะไรพวกเนี้ยเหรอ ฉันตื่นเต้นใหญ่แล้วสิ
อุชิมุระ อุกิ เอาล่ะ มาลองกันสักตั้ง โอ้
แล้วทำไมพวกเราต้องมาที่ห้องสมุดสาธารณะด้วยอ่ะ
อย่างแรกเลย พวกเราต้องหาสไตล์การเล่นที่พวกเราพอจะทำได้ก่อน พวกเรามาที่นี่เพื่อค้นคว้าไงล่ะ
สมเป็นหนอนหนังสืออุเอมัตสึเลยนะ
ไม่ใช่หนอนหนังสือสักหน่อย
ฮะ
ว้าว
อะไรมีอะไรเหรอ ฮะ
นินจา ผมน่ะชอบนินจามาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะจริงๆนะ
อะไรนินจามันเกี่ยวกับการฝึกพิเศษตรงไหนอะ
ดูสิ มีเขียนไว้ด้วยนะ พวกเราสามอุนินจา นินจาจะมีผ้าคาดหัวยาวๆผูกเอาไว้ พวกเขาฝึกวิ่งเร็วอย่างหนักจนผ้าคาดหัวไม่แตะพื้น ถ้าพวกเราทำทุกวัน พวกเราก็จะวิ่งเร็วจนไม่มีใครจับได้
มันเป็นไปได้ที่ไหนกันเล่า พวกเราน่ะมีเวลาแค่3 วันนะ3 วัน อีกอย่างพวกเราคาดผ้าคาดหัวยาวๆระหว่างแข่งไม่ได้หรอกนะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
ฮะ ยังไงก็เถอะ พวกเราต้องฝึกอะไรที่มันฝึกจริง ๆ ได้อะ
คาราเต้เหรอ
ทุกคนชอบเรียกผมว่าหนอนหนังสือ แต่จริง ๆ แล้วผมอยากจะเป็นชายที่แข็งแกร่งมากเลยนะ ถ้าแข็งแกร่งแล้วก็จะสามารถทำอะไรก็ได้นะ
อะโช
เฮ้ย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 
อย่า
โอ้ย
โอ้ยเจ็บเป็นบ้าเลย
คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่านะ
ฟุตบอลมันใช้มือได้ที่ไหนกันเรา
เฮ้ย สุดท้ายก็ไม่เจออะไรที่ใช้ประโยชน์ได้เลยนะ
อย่างที่คิดเลย พวกเราต้องกลับไปเริ่มที่พื้นฐานใหม่ เริ่มจากคิดชื่อท่าไม้ตายของพวกเราก่อนเลย
ท่าไม้ตายเหรอ
ตัวอย่างเช่น
ไปยืมหนังสือภาพฮีโร่มาตอนไหนเนี่ย
สามหมู่แห่งจักรวาลออโรราสแลช
อุชิมุระฟังแล้วขนลุกนะ
ไม่ต้องมาเติมแห่งจักรวาลอะไรนั่นเลย
เฮ้ย แล้วนี่ล่ะ เท่มากเลยนะ อุชิมุระ special อ่ะ รู้จักเปล่า
ไปลอกซูกุโระ special มาชัดๆเลย
แล้วสามอุหายไปไหนเล่า
แล้วท่านี่ล่ะ
ทาโร่
ฮะคุณแม่
จะเล่นไปถึงไหนกัน รีบไปเรียนพิเศษได้แล้ว
แย่ละได้เวลาเรียนแล้วเหรอเนี่ย
ยูโตะอย่าเอาแต่ยืนนิ่งสิ
ขอโทษครับ
เค มัวทำอะไรอยู่นะ
เข้าใจแล้วครับ เอ๊ะ
เรื่องการฝึกพิเศษพรุ่งนี้จะเอายังไงดี คิดอะไรออกไหม
อุเอมัตสึยังว่างอยู่ แล้วนายล่ะ พอจะคิดท่าที่พวกเราพอจะฝึกได้หรือเปล่า
อืม อะไรกัน พวกเธอยังไปเล่นฟุตบอลอยู่อีกหรือ
อ๋อครับ
กรุณาช่วยเลิกเล่นก่อนจะเรียนซัมเมอร์ด้วยนะ ไม่งั้นมันจะกระทบการเรียนได้
ครับ
ครับ
วันนี้ร้านปิดแล้ว ขอบพระคุณมากครับ
ไม่มีเวลาเหลือแล้วนะ
ฮะ
ถ้าพวกเราแพ้ระดับจังหวัด พวกเราก็ไม่ได้เล่นอีกแล้ว สัญญากับที่บ้านไว้แล้วนี่ ว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้พวกเราจะตั้งใจเตรียมสอบและเรียนพิเศษนะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราสามคนจะได้เล่นฟุตบอลด้วยกันนะ
เรื่องนั้นนะฉันเข้าใจอยู่หรอก
เพราะงั้นพวกเราก็มาพยายามให้เต็มที่กันเถอะ
ทั้งสองคนน่ะช่วยคิดใหม่อีกทีไม่ได้หรอ
เข้าใจแล้ว งั้นทำไมอุเอมัตสึไม่ลองคิดใหม่ดูล่ะ
ใช่แล้วล่ะ พวกเราก็จะทำในสิ่งที่อยากทำไง
เออเอออ๋อ อืม
เออขอโทษนะ เผลอไปแอบฟังจนได้
ไม่เป็นไร ไม่ถือหรอก
เออ ผมไม่รู้มาก่อนเลย ว่าพวกอุเอมัตสึคุงจะกังวลขนาดนี้ ถ้าพวกเราแพ้ก็จะไม่ได้เล่นฟุตบอลอย่างนั้นสินะ
อืม ตัวผมเองนั้น อยากจะเล่นฟุตบอลกับสองคนนั้นต่อครับ พอโมโมยามะพีเดเตอร์ถูกยุบ ก็คิดว่ามันจบแล้ว ก็เลยตัดใจไป แต่ว่าโชคุงพาพวกเรามารวมกันอีกครั้ง และฟื้นฟูทีมขึ้นมา ผมน่ะมีความสุขมากที่พวกเราได้กลับมาเล่นฟุตบอลด้วยกันอีกครั้ง ผมไม่สนหรอกนะ ว่าจะชนะหรือว่าแพ้ ขอแค่ได้เล่นด้วยกันอีกครั้งก็พอแล้วล่ะครับ แต่ว่าพอพวกเราชนะรอบแรกและรอบสองอีก พวกเราก็ชนะต่อไปเรื่อยๆ เลยคิดว่าบางทีพวกเราอาจจะทำได้ก็ได้ จากนั้นพวกเราก็ชนะรอบสุดท้าย และได้ไปแข่งระดับจังหวัด ถ้ายังชนะต่อไปได้เรื่อยๆ พวกเราก็จะสามารถเล่นฟุตบอลด้วยกันต่อไปได้ ผมคิดว่าพวกเราอาจจะได้เล่นไปจนได้แชมป์ระดับประเทศเลยก็ได้ จะต้องแยกจากกันตอนขึ้นมัธยม วันที่พวกเราอยู่ด้วยกันเริ่มกระชั้นชิดเข้ามา ก็เลยอยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆ แม้จะวันเดียวก็ตาม เพื่อการนั้นแล้ว พวกเราเลยอยาก level up เพราะงั้นก็เลยตัดสินใจไปฝึกพิเศษกัน3คน แต่ดูแล้วคิดว่าไม่น่าไหวหรอก
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก อย่ายอมแพ้สิ พวกเราสัญญากันแล้วนี่ เป้าหมายคือที่หนึ่งในจักรวาลนะ
อยากจะถามมานานแล้ว ไอ้จักรวาลเนี่ยคืออะไรเหรอ
เอ๊ะ อ๋อใช่แล้ว ตอนนั้นพวกอุเอมัตสึคงไม่ได้อยู่ด้วยนี่นา
ดีที่สุดในประเทศอย่างนั้นเหรอ เป้าหมายยังเล็กเกินไป แต่จริงจังแล้วก็เป้าหมายมันต้องใหญ่กว่านี้
งั้นเป้าหมายคืออันดับหนึ่งของโลก ไม่สิ เป็นทีมอันดับหนึ่งในจักรวาล
เฮ้ จักรวาลหมายถึงแบบนั้นสินะ
นี่พรุ่งนี้ช่วยไปคืนดีกับสองคนนั้นหน่อยเถอะนะ พวกเราทุกคนจะช่วยพวกอุเอมัตสึคุงให้ได้เล่นฟุตบอลต่อเองนะ
แต่ว่าจะฝึกอะไรล่ะ
ไม่ต้องห่วง ผมน่ะติดค้างคำขอบคุณพวกนายอยู่
ขอบคุณเหรอ
ตอนที่ผมตามหาสมาชิกอยู่พวกอุเอมัตสึคุงก็ตอบรับโดยทันที ที่พวกเราสามารถเล่นฟุตบอลได้ก็ต้องขอบใจพวกอุเอมัตสึคุงด้วยยังไงล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะฝากด้วยนะ
แซกต่อไป โอ้ โหเก่งมากแซก
ให้ตายสิพักผ่อนงั้นเหรอ
เอ๊ะพวกเราใช้สวนสาธารณะไม่ได้เหรอ
อืม
ตามมาตามมาตามมา อะไรกันน่ะพวกเราอุตส่าห์มาแล้วแท้ๆตอนนี้อีกสองคนก็เลยไม่ยอมมาซ้อมด้วยอย่างนั้นเหรอแย่จัง
ไม่ต้องห่วงหรอกผมรู้ที่ที่พวกเราสามารถซ้อมได้นะ
เอ๊ะมีที่แบบนั้นด้วยเหรอ
เป็นที่แคบๆระหว่างตึกอพาร์ตเมนต์น่ะ และเป็นที่ที่ผม ได้พบกับอุกิและอุชิมุระด้วย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ที่นั่น ก็เลยกลายเป็นที่เล่นของพวกเรา เป็นที่ที่พวกเราเริ่มเล่นฟุตบอลยังไงล่ะ อย่างที่คิดเลยไม่มาสินะ
เฮ้ ไม่เลวเลย
นี่มัน
ฮะ ฮะ
ใช่แล้ว รูปร่างนี้สามเหลี่ยม คนหนึ่งก็เป็นเหมือนกำแพง คอยส่งลูกไปรอบๆให้อีกสองคนที่เหลือ แม้จะไม่เหมือนสามเหลี่ยมของสามใหญ่ก็จริง แต่เป็นการทำชิ่ง 1-2 ได้สวยเลยล่ะ
ว้าว
ก็จริง อาจจะได้ผลก็ได้นะ เอ๊ะ ฮะ
นั่นน่ะน่าสนใจดีนะ
อาจกลายเป็นท่าไม้ตายเจ๋งๆของพวกเราก็ได้
อุกิ อุชิมุระ
คือว่ามีที่เดียวที่พวกเราสามารถซ้อมกันได้สินะ
พอดีได้ยินเสียงกำแพงระหว่างเดินมาที่เนี่ย
ถ้ายังไงให้พวกเรา
ซ้อมด้วยคนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย อะไรกันเล่าพวกนาย เรื่องเมื่อวานขอโทษด้วยนะมาเริ่มกันอีกครั้งเถอะนะ
เอาละคืนดีสำเร็จ
อะไรกันน่ะพวกผู้ชายคืนดีกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นแหละจุดแข็งของพวกเราละ
โชคุงเมื่อวานนายขอบใจพวกเราไปแล้วสินะ แต่ว่าพวกเราก็อยากขอบใจนายเหมือนกัน
เฮ้
พวกเราน่ะชอบฟุตบอลมากเลยล่ะ
พวกเราสามารถเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งเพราะโชคุงนั่นแหละ
ทุกคนเอาละพวกเราต้องชนะระดับประเทศให้ได้
ไม่ใช่เป็นอันดับหนึ่งในจักรวาลต่างหาก
โอ้
เวมาสึ
อุกิ
อุเอมัสึ
ดี
ทางนี้ทางนี้
ดีมาก
มา
ทาโร่อยู่ไหนนะ นั่นเองดิเรื่องเรียนพิเศษล่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วพวกเราจะเอายังไงเดียว
ไว้ไปเรียนชดเชยวันอื่นก็แล้วกัน
อยากเล่นมินิเกม3 ต่อ 3กับพวกเราเหรอครับ พวกเราจะพิสูจน์ว่าพวกเราก็สามารถประสานกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้อะนะ
ได้หรือเปล่า
แล้วสภาพแบบนั้นมันอะไรกันน่ะ
มันคือร่องรอยของเหงื่อเลือดและน้ำตาจากการฝึกพิเศษเมื่อ2 วันที่แล้วยังไงเล่า
บรรยากาศก็สำคัญใช่ไหมล่ะ
อะไรกัน สุดท้ายก็มีแค่พวกเราที่พักผ่อนหรือไง
น่าสนุกดีนี่พวกเรารับคำท้า
อืม อืม เอาละเอาละขอดูหน่อย
เอาละลุยกันเลย
สามครับ
การส่งแบบสามเหลี่ยมที่ลอกเลียนแบบสามใหญ่อย่างนั้นเหรอ
ฮึบนี่คือสามกลับงั้นเหรอ
ผมมองเห็นผลของการฝึกพิเศษแล้วล่ะครับ
แต่ก็ยังอ่อนหัดอยู่นะ
พวกนายจะส่งลูกเหมือนเด้งกับกำแพง พวกเราแค่ประกบอูเอมัตสึคุงก็พอแล้วครับ
สามอุยูโทเซจะมาชนะพวกเราตอนเนี้ย ยังเร็วไป100 ปี
ไม่ใช่ยุคของสามอุนะเยอะ
ไม่ได้มาจากยูโทเซสักหน่อย
มันมาจากมิตรภาพของพวกเราที่เล่นฟุตบอลมาด้วยกัน ยูโจต่างหาก
ไปเลย
โอ้ย
เอ้ย
โหย
พวกเราทำได้
ไม่ดีพอสินะ
คือว่านะ ยูโจก็ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัวยูเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
แต่เป็นตัวไวต่างหาก
เรื่องนั้นรู้อยู่แล้วนะ
พวกนายเลียนแบบสามใหญ่ของพวกเราไป
เมื่อกี้นี่มัน
เอาละทำได้ดีมากเลยทั้งสามคน เมื่อกี้นี้พวกฟรุยะตามประกบได้ลำบากมากเพราะพวกนายได้แสดงทักษะของตัวเองแล้วยังไงล่ะ
จริงเหรอครับ
ฮะ พวกนายหาจุดแข็งของตัวเองเจอแล้ว พวกนายก็โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะ ถึงจะผ่านไปแค่3 วันนะ
ดีจังเลยนะทุกคน
เท่านี้ท่าไม้ตายสามกลับของพวกเราก็สมบูรณ์แบบแล้ว
สามกลับฟังแล้วดูแม่งๆพิกลเนอะ
พวกเราคือสามใหญ่พวกนายก็น่าจะเป็น
สามเล็กยังไงล่ะ
แหม
เรื่องนั้นช่างมันเถอะฉันบอกแล้วไงว่าให้ไปพักแต่ก็ยังจะมาฝึกกันอีกอะ
แบบว่ามันโอ้
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていい。
かわからない。周りと比べちゃいけないけど、時々羨ましくて、鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道を、でもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
ฉันสงสัยมาสักพักแล้วว่าทำไมโชคุงถึงชอบฟุตบอลขนาดนี้ล่ะ
จริงๆแล้วตอนเด็กๆก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกนะ
เอ๊ะ เชื่อไม่ลงเลยนะเนี่ย
เสียงผมทั้งเบาแถมไม่เก่งกีฬาอีก
นี่มันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนี่นา
ใช่ที่พลิกแบบนี้เพราะได้พบกับคนคนหนึ่งเข้านะตอนต่อไปของ Galaxy Kick Off บอลที่ไปสู่อนาคต
ในระหว่างการพักนะครับทั้งสามอุก็กำลังมีความรู้สึกสับสนครับว่าพวกเรานี่จะทำยังไงกับอนาคตของพวกเราดีจะเลิกเล่นฟุตบอลดีไหมโชก็ปราดเข้ามาเลยครับบอกเอ้ยไม่ได้ต้องเล่นฟุตบอลกันต่อสิแต่ทั้งสามคนก็ฮึดขึ้นมาอีกครั้งครับเอ้าพวกเราจะต้องเล่นฟุตบอลกันต่อเพื่อให้ได้เป็นแชมป์โลกต่อไป จวบก่อนจากกันนะครับอย่าลืมส่งคลิปกิจกรรมน่ารักที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆมาทาง Facebook น้าต่อยสเม่แฟนเพจนะครับพร้อมคำอธิบายประกอบมาด้วยนะครับคลิปไหนได้รับการออกอากาศและต่อยมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยครับ แต่ดูการ์ตูนเสร็จแล้วอย่าลืมไปดูการบ้านด้วยนะครับว่าทำเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จรีบทำให้เสร็จนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ด้วยอย่าลืมเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับบุตรหลานท่านด้วยนะครับ น้าต่อยของเราทุกคนด้วยคลิปกิจกรรมน่ารักของน้องถิงถิงและคุณแม่มนนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายน้องถิงถิง ตึงตึงตึงโอ้โหตั้งใจมากเลยนะครับน้องถิงถิงเพิ่งจะอายุ4 ขวบเองนะเนี่ยยังมีสมาธิดีขนาดนี้หนูจะต้องเล่นเก่งขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนเลยครับด้วยความที่น้องชอบดนตรีอยู่แล้วคุณแม่จึงสนับสนุนอย่างเต็มที่เปียโนเป็นเครื่องดนตรีที่ฝึกให้น้องมีสมาธิยังช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้มีความมั่นใจทั้งยังเป็นการฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆอย่างนิ้วมือสำหรับเด็กๆดีอีกด้วยนะครับ กีฬานอกจากจะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ และทักษะด้านสังคมให้แก่เด็กๆ และหากเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ในครอบครัว จะยิ่งเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は。